สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพูดคุยกันนะครับสำหรับเรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเป้าหมายในตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนยูนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีรายงานในเรื่องของแฮร์รี่เคนโอซิมเฮนนะครับที่เป็นตัวหลักนะฮะแต่อีกหนึ่งตัวเลือกที่มีข่าวร้อนแรงเหมือนกันก็คือกอนซาโล รามอสนะครับดาวยิงของเบนฟิก้าซึ่งมีรายงานล่าสุดจากอาร์ตนะครับว่าเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมงานเนี่ยมีความคิดเห็นเดียวกันนะครับว่าเป้าหมายนี้ก็เป็นเป้าหมายที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับทีมงานแล้วก็เทนฮากได้นะครับก็คือถูกใจนั่นแหละแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันถึงขั้นที่ได้รับไฟเขียวว่าจะมีการดำเนินการในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่มันก็มีเรื่องยากอยู่นะครับเนื่องจากว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้มีออปชั่นอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับที่แมนยูเนี่ยจะต้องจ่ายถือว่าสูงมากๆราคาเนี่ยมันก็ไล่เลี่ยกับพวกแฮร์รี่เคนแล้วก็โอซิมเฮนนะฮะแต่ว่าโอเคเคนกับโอซิมเฮนเนี่ยมันแพงกว่าอยู่แล้วนะครับรามอสเนี่ยก็จะลดลงมาเรื่องของเม็ดเงินนะครับ ส่วนเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเชื่อมโยงมาที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมีรายงานกันออกมาจากสื่ออังกฤษหลายสื่อนะฮะมีการระบุว่าสถานการณ์ของแม็กไกวร์ในช่วงนี้ซีซั่นนี้ครับมันไม่ดีครับเรื่องของโอกาสเรื่องของฟอร์มที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์แมนยูเองก็มีข่าวเรื่องของการเตรียมมองหาแนวรับรายใหม่อยู่พอดีนะครับก่อนที่จะซื้อแนวรับรายใหม่ก็ต้องเคลียร์รายเก่าก่อนนะครับแม็กไกวร์ก็อาจจะอยู่หนึ่งในลิสต์รายชื่อแหละที่เอริกเทนฮากแล้วก็แมนยูเตรียมพิจารณาการปล่อยตัวนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ละนะฮะยินดีปล่อยนะครับแล้วก็เลสเตอร์อาจจะเป็นปลายทางของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ได้ซึ่งเลสเตอร์ก็เป็นอดีตต้นสังกัดด้วยนะครับแล้วก็การดึงตัวเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นการดึงตัวแบบยืมตัวไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเลสเตอร์เนี่ยน่าจะสู้เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ไหวนะครับก็ดึงกันแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะส่วนประเด็นของโคโรมูอานี่ครับศูนย์หน้าอีกหนึ่งคนนะที่มีข่าวกับแมนยูในช่วงนี้อย่างหนักนะครับตามรายงานจากสปอร์ตวันนะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสแป๊กในการคว้าตัวโคโรโมนี่ค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมดังในลีกเดียวกันเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางมัวนี่เนี่ยน่าจะชื่นชอบในการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกมากกว่านะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่แมนยูจะแป๊กเหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเนาะทั้งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของโมนี่ก็แพงด้วยนะครับระดับแบบหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้นะฮะอ่ะก็อีก choice หนึ่งที่แมนยูเจอเรื่องยากนะครับ ส่วนในรายของดิบาล่าครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยนะฮะตามข้อมูลออกมาจากโรมาโนมีการระบุว่าอนาคตของดิบาล่ายังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับตอนนี้เจ้าตัวขอโฟกัสกับโรม่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขอทำศึกที่เหลืออยู่ในช่วงซีซั่นนี้ให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนเรื่องของกระแสข่าวการย้ายทีมก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตอย่างที่บอกกันไปถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักก็ตามนะครับแล้วก็ประเด็นของราสมูสฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งของอาตาลันตานะฮะที่ตอนนี้กำลังมีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับมีรายงานล่าสุดนะครับมีการระบุว่าอีกหนึ่งทีมครับที่ถือว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับทีมดังจากเยอรมันที่ให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าภาษีเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะฮะที่ให้ความสนใจล่าสุดนี้นะครับราคาเม็ดเงินของฮอยลุนเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรครับทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยที่บิ๊กบิ๊กทีมเนี่ยก็จะให้ความสนใจพร้อมๆกันนะครับทั้งก่อนหน้านั้นมีนิวคาสเซิลอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูแล้วก็ล่าสุดก็เป็นบาเยิร์นนี่แหละที่ถือว่านับได้ว่าเป็นตัวเต็งอีกทีมหนึ่งที่มีโอกาสสูงมากๆในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูจะช้าไม่ได้นะครับส่วนข้อมูลของชูอาฟิลิกครับมีรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวครับมีการระบุกันออกมาครับถึงแม้ว่าชูอาฟิลิกจะแฮปปี้ในระหว่างการยืมตัวของทางเชลซีแล้วก็มีโอกาสที่เชลซีเนี่ยจะเซ็นนักเตะรายนี้แบบถาวรก็ตามนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อมันยังไม่สามารถตกลงเรื่องของค่าตัวหรือว่าการประกาศดึงตัวแบบถาวรกันได้เนี่ยแมนยูเนี่ยก็เฝ้ารอนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดถ้าเกิดการย้ายมาร่วมทีมเชลซีแบบถาวรของฟิลิกเนี่ยมันผิดพลาดหรือว่ามันไม่เกิดขึ้นเนี่ยแมนยูก็จะเข้าไปติดต่อสอบถามหรือว่าติดต่อซื้อตัวทันทีแทนที่เชลซีนะครับเพราะว่านี่คือเป้าหมายที่แมนยูเคยอยากได้มาก่อนนะครับแล้วก็ยังคงชื่นชอบแล้วก็ต้องการอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสจะน้อยก็ตามนะส่วนในรายของเดวิดลาย่าครับสื่ออย่างบุนโดเดปอร์ติโวสื่อเมื่อกี้นี้เลยนะฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยประทับใจเกี่ยวกับผลงานของเดวิดลาย่าซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่แมนยูเนี่ยจะเอาจริงเอาจังในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่แมนยูจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการดึงลาย่าเนี่ยเนื่องจากว่าสัญญาฉบับใหม่ของเดวิด เดกาเนี่ยยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับมันก็เลยทำให้การมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เนี่ยอาจจะเป็นทางออกของแมนยูก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับราย่าไม่ใช่ผู้รักษาประตูคนเดียวนะที่แมนยูสนใจก่อนหน้านั้นก็จะได้เห็นว่ามีทั้งเดียโก้คอสตาของทางปอร์โต้นะฮะพวกอูไนซิมอนนะครับแล้วก็อีกหลายคนเลยฮะประมาณ สี่ถึงห้า รายอ่ะที่แมนยูมีข่าวนะครับก็ติดตามกันนะ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับ นอกจากแมนยูจะมีการสนใจศูนย์หน้าดาวรุ่งอย่างอีวานเฟอร์กูสัน ราสมุส ฮอยลุนของทางอาตาลันตาแล้วเนี่ยนะฮะ อย่าลืมนะครับว่าศูนย์หน้าดาวรุ่งอีกหนึ่งรายที่แมนยูเล็งกันเอาไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก็คือเบนจามินเซสโกที่เป็นนักเตะของทางซาบวกอยู่ แล้วก็ทำสัญญาเรื่องของการย้ายไปเบลไลซิกเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดแมนยูสนใจยังสามารถทำข้อเสนอนั้นได้นะครับสามารถทำได้แต่มันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่คืออีกหนึ่ง list รายชื่อที่แมนยูจะพิจารณาเหมือนกันนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ศูนย์หน้าดาวรุ่งนั่นแหละนะฮะ ก็อยู่ในหมวดกับพวกอย่างที่บอกกันไปครับเฟอร์กูสัน ฮอยลุน เซสโกเนี่ยอยู่ในรูปแบบแบบแบบเดียวกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ list รายชื่อผู้เล่นแบบศูนย์หน้าระดับท็อปอะนะฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะฮะที่แมนยูอาจจะมีการพิจารณาครับ แต่มันก็อาจจะยากแล้วก็ซับซ้อนหน่อยในรายของนักเตะรายนี้นะฮะเพราะว่าเขาตกลงสัญญาเรื่องของการย้ายล่วงหน้าไปแล้วนะฮะ ก็ต้องไปคุยกับเอเบเรซิกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะยอมปล่อยแบบนั้นเลยหรือเปล่านะฮะยอมปล่อยในเชิงที่ยังไม่ได้แบบสวมเสื้อสโมสรใหม่นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ